นี่ก็เป็นเครื่องนับธนบัตรรุ่นใหม่ล่าสุดจาก EUROX นะคะ ชื่อรุ่นว่า EUROX หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นะคะ สามารถตรวจเช็คแบงค์ปลอมได้ทั้งในระบบ ยู วี และระบบ เอ็ม จี เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ เปิดสวิตช์ด้านหลังเครื่องค่ะ
เออแปะ เอาไว้เลย แค่แค่สีขาวเฉยสีชมพูไม่เกี่ยว
ตอนแรกคือเอาของไม่จำเป็นต้องใช้ไงให้มันตอน
เออไม่ใช้ไปแล้ว
หน้าจอของตัวเครื่องนะคะ จะขึ้นเป็นศูนย์เป็นหน้าจอปกตินะคะ
เอ๊ะแต่ตัวนี้ หมายหมายเกณฑ์
ลักษณะการวางแบงค์นะคะจัดเรียงแบงค์ให้ตรง
เราต้องเที่ยวอาจจะไว้
แล้วตะแคงแบงค์เข้าไปในตัวเครื่องนะคะ
ไป
พลิกแบงค์ไปด้านหลังค่ะ ให้ลักษณะการเรียงของแบงค์เรียงกันลงไปแบบนี้นะคะ นับครั้งที่หนึ่งได้หกสิบใบนะคะ นับทวนอีกหนึ่งครั้ง จัดเรียงแบงค์เหมือนเดิมนะคะ ตะแคงแบงค์ เราพลิกแบงค์ไปด้านหลัง นับครั้งที่สองได้หกสิบใบเท่ากันค่ะ ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันการตรวจแบงค์ปลอมนะคะ ตรวจได้ในระบบ ยู วี นะคะ กดที่ปุ่มเซตหนึ่งครั้ง สองครั้ง ดูค่าระบบ ยู วี นะคะ ให้ตั้งค่าไว้ที่ระดับสี่ค่ะ กดเคลียร์ แทรกแบงค์ปลอมเข้าไป วางแบงค์ในลักษณะเดิมนะคะ เมื่อเครื่องตรวจเจอแบงค์ปลอม เครื่องจะหยุดทำงานและร้องเตือนนะคะ หยิบแบงค์ปลอมออกนะคะ แล้วกดสตาร์ททำงานต่อค่ะ เครื่องนับได้ทั้งหมด หกสิบ ใบนะคะ คือแบงค์จริงนะคะ แบงค์ปลอม หนึ่ง ใบ รวมทั้งหมดเป็น หกสิบเอ็ด ใบค่ะ ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันการตรวจแบงค์ปลอมในระบบ เอ็ม จี นะคะ กดที่ปุ่มเซตค่ะ ฟังก์ชันการตรวจ เอ็ม จี นะคะ จะใช้ที่ระดับ สี่ เช่นกันนะคะ แทรกแบงค์ปลอมเข้าไปนะคะ จัดเรียงแบงค์ในลักษณะเดิมนะคะ
ที่คุณแม่ติดต่อมา
เมื่อเครื่องตรวจเจอแบงค์ปลอมนะคะ เครื่องจะหยุดทำงานและมีเสียงร้องเตือนนะคะ หยิบแบงค์ปลอมออก แล้วกดสตาร์ททำงานต่อค่ะ แบงค์จริงมีทั้งหมด ยี่สิบ ใบนะคะ แบงค์ปลอมอีกหนึ่งใบเป็น ยี่สิบเอ็ด ใบค่ะ ต่อไปเป็นการใช้งานในการตั้งจำนวนนับหรือนับแบ่งหรือการจัดเป็นชุดนะคะ ค่ามาตรฐานนะคะจะอยู่ที่ชุดละ หนึ่งร้อย ใบนะคะ แต่คราวนี้เราจะลองมาตั้งค่าดูที่ตัวเลขอื่นกันดู โดยการกดปุ่มแบตนะคะ จะเคลียร์ค่าเป็นศูนย์ คราวนี้เราจะลองอยู่ที่ ยี่สิบห้า ใบนะคะ ยี่สิบห้า ใบค่ะ จัดเรียงแบงค์ในลักษณะเดิมนะคะ พอครบ ยี่สิบห้า ใบนะคะ เครื่องจะหยุดทำงานค่ะ และหยิบแบงค์ออก
ของของเมื่อวานเนาะ
ครบ ยี่สิบห้า ใบก็จะหยุดทำงานอีกเช่นกันไปจนครบทั้งหมดนะคะ ค่ะ ฟังก์ชันสุดท้ายจะเป็นฟังก์ชันในการนับสะสมนะคะ กดปุ่ม add หนึ่งครั้งค่ะ หน้าจอจะขึ้นคำว่า add นะคะ โชว์อยู่
พี่นะ
จัดเรียงแบงค์ในลักษณะเดิมนะคะ
ไม่เข้าใจว่าพี่ทำไมต้องเป็นคนเก็บซองนี้ ซองนี้ ตอนนั้นซองนี้ผู้ชายเก็บเอาออก
นับครั้งที่หนึ่งได้ หกสิบ ใบนะคะ
จริงเหรอ ไม่เข้าใจ
ครั้งที่หนึ่งจะรวมกับครั้งที่สองนะคะ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ทั้งหมดนะคะ สองครั้งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบค่ะ